สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่หกสิงหาคมนะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นนะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสามตัวรองก็คือห้ากับเก้านะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า มันมีสามหกด้วยเนาะ หนึ่งสามหก สามหนึ่งห้า เก้าสามหนึ่ง แปดหนึ่งห้า เจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเก้าห้า ห้าสามสามห้า สามเก้าเก้าสามเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่เอานะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี บ่าย ตัวเด่นก็คือสองกับเจ็ด ตัวรองก็คือศูนย์กับห้านะคะ สองก็สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า สามตัวก็ห้าเจ็ดศูนย์ สองห้าศูนย์ เจ็ดสองห้า สองเจ็ดเก้า สองศูนย์ศูนย์สอง สองห้าห้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ อย่าลืมจับคู่ซื้อเช้าซื้อบ่ายเลยเด้อ สี่ตัวก็สี่ตัวนี่นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ